สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย กะพอดีว่ามีไอ้ FC ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นทักเข้ามาถามเข้ามา กะคลิปนั่นแหละพี่น้อง ไอ้ที่ผมไอ้ถ่ายให้เบิ่ง ไอ้ยกตัวอย่างให้เบิ่งว่าไอ้เดือนตุลาแล้วนี่ ต้นข้าวมันยังน้อยอยู่นี่ สิเฮ็ดแนวใด สิไปต่อบ่หรือสิพอส่ำนี้ ก็ประมาณว่าเพิ่นก็สิกังวลนะพี่น้อง กังวลว่าถ้าใส่ปุ๋ยช้านี่ มันอาจจะต้นข้าวนี่มันอาจจะเป็นโรคเป็นเพลี้ย แม่นบ่ เพิ่นก็กังวลน่ะนะ เพิ่นก็บ่กล้าใส่ ก็คือไอ้เหมือนที่ผมบอกคลิปที่ผ่านมาแหละพี่น้องว่าไอ้นาแต่ละพื้นที่น้ำก็อาจจะมาไม่เท่ากันนะพี่น้อง บางหม่องก็ฝนดี บางที่ก็ฝนแล้ง บางหม่องบางที่ก็ตอนนี้นะน้ำก็เพิ่งมาพี่น้อง บางที่ก็ยังแห้งแล้งอยู่ก็มีนะพี่น้อง กะประยุกต์ใช้พี่น้อง ปรับใช้เอา แต่ผมอยากจะให้ข้อคิดนะพี่น้อง สำหรับไอ้นาใครที่น้ำเพิ่งมาในช่วงนี้อะเนาะ ช่วงไอ้เดือนไอ้ตุลาเนี่ย หากะมาเนี่ย ว่าควรจะลงทุนไหม น่าลงทุนใส่ปุ๋ยต่อไหม ว่ามันสิมีความเสี่ยงว่าสิเกิดเพลี้ยหรือสิเกิดโรคบ่ กะพี่น้อง <coughs> สำหรับไอ้ประสบการณ์นะพี่น้อง ประสบการณ์ที่ผมไอ้เฮ็ดนามากะหลายปี กะบ่หลายปานใด กะ 6 7 8 ปีอะเนาะ กะคือพี่น้อง ไอ้เรื่องเพลี้ยนี่ เรื่องเพลี้ย เรื่องโรคนี่พี่น้อง มันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศของแต่ละปีเด้พี่น้อง ของแต่ละปีนะ เพราะว่าแต่ละปีนี่ สภาพดินฟ้าอากาศมันก็บ่คือกันพี่น้อง อย่างเช่นพวกเพลี้ย พวกหนอน พวกแมลงแบบนี้ก็ บางปีก็เยอะ บางปีก็น้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เฮาสิไปยึดติดว่า โอ้ย ไอ้ใส่ปุ๋ยช้าเดือนตุลาแล้วนี่ มันจะเป็นโรค มันจะยอดขาว มันก็เฮาสิไปยึดแบบนั้น เฮาสิไปกลัวแบบนั้น มันก็ไม่เสมอไปเด้พี่น้อง คือจั่งไอ้ปีใดวะ ปี 54 บ่ เอ้ย ปี 60 พูดผิด ประมาณปี 60 นะพี่น้อง 2560 เนี่ย คือทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ย อำเภอผมเนี่ยที่ผมอยู่นะ คือไม่ได้เกี่ยวเลยเด้พี่น้อง บ่ได้เกี่ยวข้าวสักนิดเลยเด้ ทั้งฝนทั้งพายุ ทั้งฝนทั้งพายุไม่เข้าเลยนะปีนั้นน่ะ คือมันไปเข้าทางอื่นนะพี่น้อง เข้าทางไอ้หนองคาย หนองคายบึงกาฬฝั่งอุบลนู่น ฝั่งข้างบนบนนู่น ฝั่งพุ้นเขาน้ำท่วมอันนั้นเลยเด้ แต่ฝั่งไอ้ปีนั้นน่ะ ปี 60 น่ะ บุรีรัมย์น่ะ ถ้าไผอยู่บุรีรัมย์ก็สิฮู้ดีอยู่ดอกพี่น้อง ทางบุรีรัมย์ ไอ้สารคาม ร้อยเอ็ด ฝั่งนี้น่ะ คือข้าวนี่แดงแบบบ่มีน้ำเลยพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวปีนั้นน่ะ บ่ได้เกี่ยวเลย ก็คือโซนทางบ้านผมนี่หนูมันสิหลายพี่น้อง หนูมันจะเยอะ คือแต่หลังจากปี 60 ที่มันแล้งนี่ หลังจากนั้นมาจนถึงปีเนี้ย ปี 66 หนูไม่ค่อยมีเลยพี่น้อง บ่ค่อยมีเลย คือมันตายหมด มันสูญพันธุ์หมดพี่น้อง คือหลังผมสังเกต เอ๊ะ ตั้งแต่ปีนั้นมาคือหนูไม่ค่อยมีเลยพี่น้อง หนูบ่ค่อยมี หนูตายดับหมดเลย เพราะว่ามันแล้งอะเนาะ ผมก็เลยว่า นี่แหละพี่น้อง คือไอ้พวกเพลี้ยหรือว่าพวกแมลงพวกเนี้ย ไอ้ที่ว่ามันจะกินข้าวนี่ ที่มันจะไอ้เป็นแมลงศัตรูพืช แมลงไอ้พวกหนอนกอ หรือว่าพวกเพลี้ยที่มันข้าวตายรวงนี่ มันเป็นบางปีพี่น้อง เป็นบางปี ผมก็เคยเจอคือกัน คือปีประมาณสัก 2-3 ปีให้หลังนี่พี่น้อง คือพี่น้องใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายเด้พี่น้อง แต่ว่ายอดขาวตายรวงเยอะเลยนะ เพราะว่าปีนั้นน่ะมันฝนมันแล้งพี่น้อง ฝนมันแล้ง แล้วมันมาได้ตอนหลัง พายุอิหยังบ่จัก พายุไอ้ จำชื่อบ่ได้เลยแหละ คือมันแล้งน่ะ ปีนั้น แล้วมันพายุมันมาเข้าทีเดียวเลย ก็พากันใส่ปุ๋ย แต่ก็ใส่บ่หลายพี่น้อง แต่ก็แบบปีนั้นนี่ ห้อยข้าวนี่ตายรวงเยอะเลยพี่น้อง ไอ้เขาก็ไปพากันไปถามไอ้เกษตรอำเภอก็บอกว่า โอ้ เกษตรอำเภอก็บอกว่า โอ้ เป็นเพราะว่าใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ เพิ่นว่า เอ๊ะ แต่ผมมาคิดๆ เบิ่งมันก็ปุ๋ยเคมีมันก็มีส่วนพี่น้อง แต่ก็มันก็ไม่ใช่ส่วนเต็ม 100% นะพี่น้อง คือมันก็อยู่ที่สภาพภูมิอากาศของแต่ละปีด้วยพี่น้อง ของแต่ละปี ว่าปีนี้นี่เพลี้ยอาจจะเยอะ หรือไอ้ปีหน้าเพลี้ยอาจจะน้อย คือเฮาก็สิมายึดติดว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยช้าตลอดตลอดนี่ มันจะตายรวง มันก็ไม่เสมอไปพี่น้อง มันก็บ่เสมอไป แต่ถามว่ามันมีผลไหม มันก็มีผลพี่น้อง แต่มันก็อยู่ที่แต่ละปีสภาพไอ้ฝนฟ้าอากาศ สภาพอากาศแต่ละปีนะพี่น้อง ว่า มันจะเอื้อต่อการเกิดโรคเกิดแมลง สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ มันก็ไม่เสมอไปพี่น้อง คือเราจะลงทุนทำนาทั้งทีเนี่ยพี่น้อง ก็เหมือนที่ผมบอกแหละพยายามศึกษาหา หลายเหตุหลายปัจจัยเลยพี่น้องก็เบิ่งพยากรณ์อากาศ คืออย่างปีนี้เนี่ยเขาบอกว่านี่ ปีนี้นี่ ฤดูฝนน่ะอาจจะอยู่ยาวหน่อยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนตุลาเนี่ยก็คือฝนมันสิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่พอเฮาเบิ่งฮู้แล้วว่าแนวทางฝนมันสิมาจั่งซี้ก็ เฮาก็บ่ต้องไปกังวลพี่น้องว่าน้ำมันสิแห้ง แนวใดก็มันก็สิมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าแนวทางมันมาแนวนี้น่ะเนาะ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ถ้านาผู้ใดหากมีน้ำหรือว่าต้นข้าวมันยังแบนอยู่ แต่ว่าไอ้ข้าวมันก็ยังน้อยอยู่ยังแบนอยู่ก็เหมือนที่ผมถ่ายคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นั่นแหละ กับผมว่า ไอ้ สำหรับใครที่กังวลนะพี่น้องว่าง่ายๆคือบ่อยากลงทุนน่ะบ่อยากซื้อปุ๋ยมาใส่น่ะ ก็ให้พิจารณาลองเบิ่งพี่น้องว่าไอ้ ถ้ากลัวขาดทุนก็ผมก็อยากให้แนวคิดว่าคือ พวกเพลี้ยพวกโรคอะไรพวกนี้น่ะมันแล้วแต่ปีนะพี่น้องมันแล้วแต่ปีมันคือมันไม่เสมอไปหรอกพี่น้องมันไม่เสมอไปหรอกว่าใส่ปุ๋ยไอ้ช่วงไอ้ตุลาแล้วนี่มันจะเกิดโรคเนี่ยก็คือมันไม่เสมอไปพี่น้องมันมีหลายเหตุหลายปัจจัย แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะซื้อมาใส่เลยพี่น้องเพราะว่าอย่างวะติ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ข้าวราคาแพงพี่น้องข้าวมันราคาแพงคือแล้วก็มันคือมันน่าลงทุนนะพี่น้องมันดึงดูดนะมันน่าลงทุนที่เราจะหาปุ๋ยมาใส่นะ เพราะว่าข้าวมันแพงราคามันสูงอะเนาะแต่ถ้าปีไหนไอ้ที่ข้าวมันราคา 7-8 บาทแบบนี้ผมก็บ่แนะนำคือกันพี่น้องเพราะว่ามันทำไปแล้วมันก็ไม่คุ้มทุนอะเนาะแต่สำหรับปีนี้เนี่ยผมว่า ชาวนานี่พี่น้องชาวนาเฮานี่ กะถามว่ามันคุ้มทุนไหม ก็คือราคาข้าวมันดึงดูดไงพี่น้องราคาข้าวมันแพงนั่นแหละมันก็ดึงดูดที่เราจะลองลุ้นน่ะพี่น้อง กะ แนวใดก็อยากให้พี่น้องเอาไปพิจารณาลองดูพี่น้องแต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมก็ใส่ได้พี่น้องก็น่าลงทุนแต่ก็ต้องเบิ่งน้ำท่าล่ะพี่น้องดูน้ำดูท่านั่นแหละว่า มันจะแห้งก่อนไหมหรือว่ายังไง ก็ดูสภาพพื้นที่นาเรานะพี่น้อง แต่แนวใดผมก็อยากให้ลองเบิ่งพี่น้องเพราะว่าปีนี้เนี่ยข้าวมันเป็นราคาพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มาฝากไว้เป็นข้อคิดว่าสำหรับใครที่ กังวลว่าไอ้กลัวใส่ปุ๋ยไปแล้วกลัวมันจะไม่ได้เกี่ยวกลัวมันจะเป็นโรค ก็คือการเป็นโรคข้าวเนี่ยมันแล้วแต่ปีพี่น้องแล้วแต่ปีบางปีนี่เราไม่ใส่ปุ๋ยก็เป็นโรคเหมือนกันแต่บางปีนี่เราใส่ปุ๋ยเยอะแล้วนะแต่มันก็ยังไม่เป็นโรคแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องไม่ต้องไปกังวลพี่น้อง กังวลอย่างเดียวคือราคาข้าวพี่น้อง อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ